ครับอาตมาหรือกับผมพระมหาปรีชาประภาโสนะครับมาจากวัดบรมนิวาสได้มาเข้าร่วมโครงการธุดงค์ธรรมยาตรา ที่จะไปธุดงค์ที่หิมาลัยเนี่ย ขอปี66นะครับ มาครั้งนี้เนี่ยก็ด้วยความเต็มใจศรัทธาอยากที่จะมาเดินธุดงค์แล้วก็เดินแล้วเนี่ยรู้สึกได้อะไรหลายๆอย่าง เริ่มตั้งแต่โครงการนี้ก็ส่งไปอบรม ที่วัดสมพนัสให้ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียน ซึ่งก็มีประโยชน์มากในการที่จะเจริญสติให้มีความรู้สึกตัว สามารถนำมาใช้กับการเดินธุดงค์ตรงนี้ได้มีประโยชน์ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ทั้งแบบเดินที่รู้เท้าทั่วไปรู้ความรู้สึกของตัวเองว่าเหนื่อยเป็นยังไงร้อนเป็นยังไงทุกข์มันเป็นยังไง มันทำให้รู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันคือ มันไม่ได้แบบอะไรหรอก มันก็เดินไปเพื่อที่จะละอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกับโครงการนี้ครับ ชื่อนายเหรอครับ ทำไมถึงเดินตามมาครับ
เจอพระแล้ว พระก็ อยากเข้าร่วมด้วยครับ
อ๋อ เหนื่อยไหม
ใช่ครับ
ไหวเปล่า สู้เปล่าเนี่ย
สู้ครับ
ดีดีดีเดี๋ยวไปเดินไปถึงนั่นเลยนะ ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้